เพื่อนมาแล้ว วี วิโอเลต โพสต์ซึ้งถึงก้อยแบบนี้หลังแจงเหตุเลิกนิกกี้ ทีมเพื่อนโพสต์ล่าสุด อ่านแล้วน้ำตาซึมจากกรณีที่ก้อยอรัชพร นิกกี้ ณฉัตรออกมายืนยันว่าเลิกกันแล้ว เป็นการจากกันด้วยดีไม่มีเรื่องมือที่สามไม่มีทะเลาะ ลงไม้ลงมือสำหรับสาเหตุหลักๆที่เลิกกันคือ การใช้ชีวิตด้วยกันไม่ได้สื่อสารกันตรงไปตรงมาแต่แรกมีจุดยืน มีความคิดของตัวเองค่อยๆปรับแต่ปรับไม่ได้จริงๆเลยแยก โดยล่าสุด วี วิโอเลต วอเทีย ได้เคลื่อนไหวอินสตาแกรมส่วนตัว แอท วิโอเลต วอเทีย โพสต์ถึงเพื่อนสาวว่า I admire your big beautiful heart is the size of an ocean. You are such a strong, smart and kind woman. I have much respect for you. You deserve the best and all the happiness in the world. Your girl is always here for you, love. All of us are no one messes with our girl. ไปฟังความจริงจากปากของเจ้าตัวดีที่สุดค่ะ คลิปออกแล้ว ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับจำนวนมากแห่กดไลค์และกอดส่งกำลังใจชื่นชมเพื่อนๆของก้อย ที่เคียงข้างไม่ห่างไปไหน